สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะผมก็จะมาใช้สิทธิ์เราชนะนะคะ ซึ่งวันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 64 นะคะเขามีการเติม วงเงินสิทธิ์เราชนะให้คนละ 1,000 บาทนะคะสำหรับผู้ที่ใช้แอปเป๋าตังนะคะ วันนี้ก็มาช้อปปิ้งแต่ 7 โมงเลยนะคะ เราได้ทั้งหมด 3 คนนะคะก็มีบุ๋มแล้วก็ แฟนนะคะ แล้วก็น้องสาวนะคะ แล้วก็ มาใช้สิทธิ์ที่นี่เลยตลาดไร่วนาสินนะคะ ตลาดรัตนากรไร่วนาสินค่ะ เนี่ยร้านนี้เลยไม่พลาดที่จะแวะนะคะ เขาเป็นร้านขายไก่นะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นแบบแรงงานพม่านะคะ ในตลาดนี้ขายของให้เรานะคะ แล้วก็เจ้าของร้านเขาเนี่ยจะรอคิดเงินอย่างเดียวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเลือกดีๆหน่อยนะ เพราะว่า บุ๋มให้เขาเลือกให้แล้วบางทีมันโดนแบบที่มันจะเน่าแล้วนะทุกคน เราต้องเลือกเองนะคะ อันนี้วันนี้บุ๋มจะเอาครึ่งโลนะคะ อันนี้ครึ่งโลเอาไว้ทำ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ อยากกินเนาะ ก็เลยเอามาสักโลครึ่งโลประมาณนี้ เนี่ยค่ะทุกคนดู คนอื่นเขาก็เลือกเองนะ แต่บุ๋มเนี่ยขี้เกียจแบบล้างมือ มือมันเลอะ บุ๋มก็เลยไม่ได้เลือกเองนะคะ ให้เขาเลือกให้ แล้วก็เอาในส่วนของ ปีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแบบตับนะคะ ให้เขาแบบโลนึง นี่ค่ะ พลาดตรงนี้นะคะ ก็คือบางร้านเขาจะติดไฟสีแดง ทุกคนต้องดูนะ เพื่อให้ เนื้อหมูมันเป็นสีแดงดูนะคะ อันนี้คือพลาดมาก ตอนแรกนึกว่ามันเป็นแบบหมูเนื้อแดง <laughs> นะคะ ที่จริงไม่ใช่นะ ต่อไปเราไปดูปลากันค่ะ อันนี้ซูมเขาจะชอบมากดูปลาดุก เนี่ยนับปลาดุก อันนี้เป็นปลาที่เขาน็อกเย็นนะคะ น็อกเย็นไว้นะคะ ซูมแย่งโทรศัพท์ไปแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ซูมเป็นตากล้องให้นะคะ ดูผลงาน ก็จะเวียนหัวนิดๆนะคะ อันนี้เป็นโลละ 35 บาทเองค่ะ
ตากล้องเหรอลูก
ปลานิลนะคะ
ซูมเป็นตากล้องเหรอ
นี่ผมก็จะเอาประมาณ 3 ตัวค่ะ 3 ตัว อันนี้ก็คือ 90 บาทเองนะคะ ทุกคน เป็นปลาที่เขาน็อกเย็นไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่น็อกเย็นมันก็จะดิ้นใช่ไหม เห็นไหม ปลาดุกปลาช่อนมันก็จะดิ้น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 นะคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เอาสองตัวพอสองตัวพอ
มันวิ่งได้ด้วย
โอ้มันวิ่งได้ด้วย
ระวัง
อันนี้โซนนี้ก็จะเป็นพวกร้านไข่สดนะคะ เขามีส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะคะ แบบราคาส่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากเปิดร้านขายของชำก็สามารถสั่งกับเขาได้นะคะ นี่ถูกมากๆเลยนะคะ เบอร์3แค่95บาทเนาะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นมุมผักสดนะคะ ราคาส่งก็มีด้วยนะคะ 3ถุง50บาทเนาะ อันนี้แม่ค้าเขาอยากเข้ากล้อง ขอเข้ากล้องนิดนึง <laughs> นะคะ โอเค อย่าลืมไปอุดหนุนเขานะคะ 3ถุง50บาท มะเขือคือแบบได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน มีแตงกวา มีมะเขือเทศ แล้วก็แบบผักต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็เอาบวบแล้วก็ มะเขือเทศเนาะ แล้วก็หอมหัวใหญ่
ได้ค่ะไม่มา เขาได้กลับอะไรเหรอมีค่ามาศูนย์เหรอ
ได้
โอ้
นี่พอเดินไปอีกนิดนึงก็จะเจอนี่เลยนะคะ เขาก็จะหั่นๆไว้นะ ใครที่ชอบแบบเอาไปผัดสำเร็จก็มีนะคะ นี่มีหลากหลายมากๆ ส่วนร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกถุงละ20บาทนะคะ แตงกวา20 กะหล่ำ20 ผักกาดขาว20 พริกสด20 แครอท20 อะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วยังไม่ได้ให้ยังกันบ้าเลย กันนี่มาตามเร็วลูก
เรือสนามเนี่ย
แล้วกันไหม
เออ
แต่ อันนี้กำละ 3 กรัม 25ได้นะคะ อันนี้ก็รวมได้ใช่ไหมคะรวมได้
ตอนนี้ก็เริ่มเต็มรถเต็มกระเป๋าแล้วค่ะทุกคน สแกนไม่ยั้งเลยค่ะทุกคน
แม่ค้ารับเราชนะไหมคะ มีใช่ไหม มาเลือกหอมแดงกระเทียม พริกป่น
จะบอกว่าเจอปลาร้าที่ชอบแล้วนะคะ ก็คือปลาร้าแม่เหรียญนะคะ แล้วก็ปลาร้าพี่หม่ำนะ หม่ำจกมกนะคะ แซ่บแน่นอน
นี่ค่ะ
ครับ
ขอถามแม่ค้าหน่อยนะ น่ารัก เฮ้ยมะม่วงแรด
มะม่วงแรด
เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ
อันละเท่าไหร่นะคะ
20 บาทค่ะ
ใช่ นี่ที่เราได้มาป๊าป๊าเอาลดลงหน่อย อันนี้ไปแช่ตู้เย็นอะ ไปแช่ตู้เย็นไว้
เอ้ยจือลาบอยู
โอเค่ ใส่ยากถอดออก นี่นะคะก็จะเป็นพวกผลไม้ครับ
เราจะไปเล่นกับพี่อีกหน่อยได้ไหม
พี่อีคิวป้าปูเขาล็อกบ้าน
อ้าวกูจะเล่นกับใคร
กับแม่
ไม่ใช่
ยกไม่ไหวอ่ะรอยก
เอ๊ะ
ครับ
จะเล่นกับใคร
แต่ละใครหนูกับกางเกง ค่ะก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอาบน้ำสระผมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ก็ยังแบบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวันเลยเนาะก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน